วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใน map Blue Lock ก็วันนี้มีการอัปเดตนะผมในสลับ map ของ Blue Lock นั่นเองนะครับ
Yes, sir.
ก็ต้องบอกเลยว่าการอัปเดตในครั้งนี้คือเป็นตัวละครที่ทุกคนเขารอคอยมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผมนะ นั่นก็คือเจ้าตัวของ Kaiser นั่นเองนะครับนี่ไงอย่างที่คุณเห็นก็คือผมได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมกูบอกเลยว่ากูหมดไปไม่ต่ำกว่า 500 600 lucky spin เลยครับไอ้น้อง แม่งเอ้ยแม่งวนอยู่นั่นแหละดอนโลเรนโซวนเนลอิซังิวนแม่งอยู่ประมาณนั้นน่ะ วนซาเอะวนวนวนแม่งกว่าจะได้นี่กูหมดไปตั้ง500กว่า reroll เลยอ่ะเออแต่มันไม่ได้มาแค่ในเรื่องของ Kaiser นะมาในเรื่องของโฟด้วยนะผมเป็นโฟของ Kaiser นะครับผมอยู่ในระดับ World Class เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะอยู่ในระดับ 0.25%นะครับผมซึ่งอันนี้ผมหมดไม่เยอะหมดไปประมาณ 30-40 ซึ่งโชคดีมากเลยนะครับผมสำหรับ ตัวของโฟนั่นเองนะแต่แม่งไปติดใจตรงสไตล์ที่กูหมดไปโคตรเยอะอะเออร้านเมดิซีน บริการขายไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rivals map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วย หากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เรามาดูนะผมสไตล์ของ Kaiser นะผมมันจะมีทั้งหมด 3 skill นั่นเองนะครับผมนะใน 3 skill นี่ก็คือเหมือนระดับ World Class ตัวอื่นๆเลยนะเว้ย ดูนะครับ Kaiser Impact มันจะเป็นยังไงวะ ไหนลองดูดิ อ่ะกูเตะไม่ออกไอ้เหี้ย Kaiser Impact กู
ไม่ออกอะไรดูดิพี่กู ค้างไปแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
อยู่ในเซิร์ฟ V นะตอนนี้ก็คืออาจจะเตะไม่ออกนะ ก็คือจะมี Kaiser Impact นะครับผมแล้วก็ skill V ก็คือ Empire Dribble นี่คือยังไงนะคืออย่างนี้ป่ะวะ กดตัว V ป่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือ skill V ให้มองว่าคล้ายๆกับตัวบาโลหรือว่าคิงนะครับผม มันเป็นการซิกแซกนั่นเองนะครับ เอ้ยดูลูกบอลมันยิงดิ what the fuck
เนี่ย
โอ้โห
ดูดิ
โอ้โห มันโคตรเวอร์เลย Kaiser Impact มันอะ มาเดี๋ยวเรามาดู skill ของ Kaiser Volley นะผมก็ skill ของ Kaiser Volley คือจะเป็นการแย่งบอลจากเพื่อนนั่นเองนะครับ ลองสมมติให้ดูว่าไอ้นุมันได้บอลนะ โดยที่แบบว่าเดี๋ยวผมจะลองส่งให้นุนุมันได้บอลใช่ป่ะมันสมมติกำลังอีโก้มันกำลังยิงใช่ป่ะ no target character โอเคได้แล้ว
เนี่ย
ก็คือให้มองว่ามันเหมือนลินแต่เป็นลินในระยะที่มันยิงต่ำนะครับ ถ้าเป็นลินยิงปกตินี่คือมันจะยิงแบบประมาณข้ามหัวหรือประมาณตัว แต่นี่ลูกมันจะต่ำนะ Kaiser Volley อ่ะ
Yes, sir.
ก็คือจะเป็นประมาณนี้ไหนดู ulti ดิมันเป็นยังไงวะ Give me the ball give me the ball bro อุ้ย
The Falling The Falling
เอ้ยเอ้ยดึกใจเด้าดำเหรอ มาเดี๋ยวมาดูใน skill C กันดีกว่านะครับผมสลับตัวของ Kaiser นะ skill C ของมันเป็นไงฮึบ เชี่ยแล้วผมมาไงวะ โดนดึงเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้อยู่อย่างไกลเลยนะ เอาดี โอ้
เดี๋ยวเส้นไม่ตรงใช่ไหม
เชี่ย โคตรโหดเลย แล้ว skill V อะแม็กนัทนี่คือใช้ยังไงวะ skill V ใช้ได้เลยปะ
ได้เลย
อ๋อ เฮ้ย โอ้โหแล้วแรงเลยปะเนี่ย ถือดอกไม้รอ เย้โคตรเท่เลยว่ะแต่กูไม่เข้าไอ้น้องมาเดี๋ยวลองไปเล่นจริงเลยดีกว่ามาน่าจะมีประมาณนี้แหละในการเล่นของ
เฮีย
Kaiser เดี๋ยวผมลองไปเล่นจริงผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ไม่เท่าไอ้นูมันเล่นจริงแล้วเอ้ยมันเคยเล่นมาแล้วมันมีทงมี trick มา
เราทีไป
ได้เวลาลงสนามแล้วไอ้น้องเปิดเกมว่ะกูต้องมาแล้วปะแบบว่าได้เวลาชง Kaiser อะ แต่อันดับที่หนึ่งใครได้บอลกูดูก่อนอ๋อทีมนู้นได้บอลไอเบคอนเซกู
ที่คำคงคำคอยแม่งมาเต็มเลย
โอ้ แย่แล้วเฮ้ยมาเล่นเร็วอีกตี เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วกาลาเมซี
เย็ดเย็ดเย็ด เย็
กูตรงๆเลยนะมึงยิงได้กูยิงได้มาดิ
ด เฮีย
ชี้อย่างนี้มึงยิงได้คนเดียวเหรอวะ เจอกูจะกอบกู้สกอร์กูคืนมา ฮึบโอ้แย่แล้วไอ้ดูเอามาสวยเฮีย
เป็นไงผมมาแล้วเฮีย
โอ้
อุ้ยมาจริงโอ้ยเฮีย
ยไปแปลงร่างเลย ชิบหายแล้วมันใส่ก่อนแล้วมันเอาจริงกันเนาะ
อุ้ยเต็มเตียงอ่ะพี่ อืม
โอ
อุ้ยโอ้ยมันทำให้ตัวเองว่ะ
้ เฮ้ยเดี๋ยวประตูเป็นใคร AI หรือเปล่า โอ้กูว่าแล้วแม่งเอ
โอ้โหเรียบร้อยเฮีย้
ย
เท่เลยพี่เท่เลยพี่
มึงเทได้กูเทได้มาดิ
เย็ดเย็ดเย็ด
รออะไรล่ะน้องเทได้กูเทได้เหมือนกันนะมาดิ ว่าถึงเวลาแล้วทำให้โลกมันรู้ Kaiser มันโหดยังไงน้อง
โอ้
ฮึบ
จริงเฮียจริงเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโอ๊ย
โอ้ยชิบหายละไอ้เฮีย
ชิบหายแล้วทาปืน
ดูกันโมเล่
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย
อืม
มีคนมาเป็นประตูให้แล้ว
เป็นมาว่ารอบนี้เดี๋ยวพี่ถือบอลนั้นใช่ไหมพี่อ่ะ
มาแล้วสวยเฮีย โอ้โหยังไอ้น้อง
ฮะ โอเค
มึงยืนนิ่งๆเลยเดี๋ยวกูสตาร์ทเอ้า ไอ้บ
อุ้ย
อบโอเคยัง
แล้วว่า ส่งไกลก็ได้นี่ไกลไกลอยู่
ส่งไป สวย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 
อะไรบอลก
แน่นะอะไรมึงจะมึงูแย่งกูจาก part ที่แล้ว part นี้กูขอแย่งคืนเลยEP ทิกบอลกูขอแย่งคืนเลยนะ
เพื่อนส่งไหมเพื่อนส่งหรือเปล่า
เฮ้ยอัตติมา บวยไส้แพ็กระยะนี้เลยว้า
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย
ว
ดูจะเข้าไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยนึกว่าจะเข้าจริง
ดูไม่อย่างตรงเลย
อุ้ย มึงมีคนเดียวเปล่าเดี๋ยวกูสตันเลยน้องสวยเนอะเฮ้ย เนวิซี่โอ้โหแม่งเอ้ยเบาไปนิดไอ้น้อง
เอาเลย เอามาเลยพี่เอามาเลยพี่อุ้ย
เอาโฟลิงเงี้ยโฟลิงเจอกู แล้วก็กดเสียบย้ำเลยน้อง
เหี้ยแรปหนึ่งที เอาให้เครื่องใช้เลย
มาเป็นโล่ให้กูหน่อย
เพื่อนตรงหรือเปล่าเนี่ย
เข้าแน่นอนนะน้อง เพราะว่ากูกด W ค้างมาแล้ว
เย
มันไหลเป็นลูกกอล์ฟเลย
้ เออ
แม่งไหลเป็นลูกกอล์ฟเลยว่ะ what the fuck
เออ
ฮึบ
เอาอย่างเรื่อง
โดนกูตายไปน้อง
ร้อยเรียบร้อย
โอ้ยมาส่วนกูมาชวนกู ส่งมาเฮีย แรงไปนิดนึงแต่ได้อยู่โอ้ยกูสตาร์ทนัวไปจังหวะนี้ยังไงสวยเฮียเรียบร้อยโดนกูคูโอ้โห
เออไม่เอาเปรี้ยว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 จูเปรี้ยวจูเปรี้ยว
แม่งเอ้ย เฮ้ยเอาแต่
เฮ้ยพี่ไก่สวยพี่ไก่สวยพี่ไก่สวย
ไม่ทัน แรงไปนิดปะปะ
นานนานนี่นี่ อุ้ย
เจอกู
ยิงเองเลยว่า
เข้าปะวะ
เย็ด เย็ด
โคตรเท่น้อง
เกิน ไอ้นี่เกินสมกับเป็นไอ้นี่ไงนักเตะที่พระเจ้าประทานมาไอ้เหี้ย
เชียสุดโหดแล้วว่ะ เฮ้ยกดคิวแล้วโอ้
ชิบหายแล้วเกิน
ไม่ได้ประตูโอ้
เอาหน่อยเฮียเอาหน่อยเฮีย
เจอกู
นี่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 
วันเล่น้อง
นี่โดนดิโดนดิ
ขอสักหน่อยดีแม่งไม่ไหวแล้ว Kaiser วอลเล่อ่ะ กูไม่ชอบอะไรพวกอีโกอีโกอีทอ่ะเจอืกูกูจะลาดเองนะน้องมึงดูกูตันนะ
อ ม เอามา
เฮ้ย
มันหมดไปแล้วพี่ยิง
สวยน้อง ฮึบระยะเนี้ยเข้าปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย แล้วมึงบ้ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาเฉย
อื
What the fuck เอาดี
ม
งงเลยกู
ไอ้เหี้ยเกินไปเฮีย
ก็งง เอา falling งี้ falling โอ้โหเหี้ยเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยประมาทเลินเล่อโดนซะ
กูว่ามึงทำได้นุกูรู้มี skill C มันอยู่ เฮ้ยกูมีนี่อยู่เอามาตันไม่ถึงระยะไม่ถึงอู่มันพุ่งโอ้โหโอ้โห เกือบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยอ้าวมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งไอ้มบ แล้วน้องสวยสวยอ๋อ
โอ้โห โอ้โหอย่ามันไม่ได้
โดนแล้ว มึงตายเลยนะจีเอ็ม มึงตายเหรออุ้ยอยู่กูพุ่งกูก็ยิงแม่งเลยไอ้น้อง
เออว่างี้ดีวะ
มึงจะคู่กับ Kaiser เหรอไอ้เนียวอีซังอีเจอกูหายแล้ว let's go เอ้ยมีเองมีวอลเล่ป่ะมีวอลเล่ป่ะ
ไป ไป มี
เค โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
แย่งไอ้เหี้ย
เอ้ยมันใช้อะไรอ่ะ ฮะ
ไม่มาโดนแย่งไง
โอ้มันโดนตันมันโดนตันแล้วมันโดนตันแล้วกูต่อยต่อไอ้น้องต่อยต่อ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วท่ากูบักเอ้าเฮ้ยกูบัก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 โอ้กูบักกูบักกูบัก เอ็งมี skill วอลเล่ป่ะหรือเฮ้ยเชี่ยทำไมชนกูสวยี
ม
เฮ้ยกว่ามาแล้วกว่ามาแล้วกว่ามาแล้วสวยไปโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
มึงกินอะไรไปวะโกโก้หนึบเหรอไปอีกตัวนึงเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะโอ้ยโอ้โหแย่ละสเต็ปเอียมยามันจะใช้ได้ป่าวะ
อุ้ย
มึงคิดว่ามันจะใช้ได้ปะ
คิดว่าใช้ได้ปะ
จะไปน้อง
เจ๊กู
ฮึบ
ฮึบ
ตัวลอย ตัวลอยเลยเฮียฮึบโอ้โหแม่งเอ้ยกูชนแม่งไม่ได้วะ
ไม่ทันว่ะ ต้องเชื่อใจผมแล้ว
อุ้ยสวยน้อง
สวยพวก ระวังนะอย่าออกข้างนอกเลยนะห้ามออกเด็ดขาดกูพูดเลย
สวยสวยสวยโอ้ยมาชนกูไอ้นูเอามันให้ได้ กูจะวันเล่เอง โอ้ยกินอะไรไปวะ
เหี้ย
มาม่าเผ็ดหรือเปล่าชิบหายแล้วน้อง โอ้เดี๋ยวมันจะใช้ skill โอ้เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
แย่แล้วชี้รับได้ไหมวะ
มันเบี้ยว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 
โอ้ มันคือลูกตัดสินแน่น้องสวยเฮีย
โมโมไอ้เหี้ยนั่นเร็วหรือเปล่าไม่ใช่โอเค
เฮ้ยแต่ โอ้ ยนะยูส่งมาเฮ้ยเฮ้ยสวยระวังแนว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  อ้าวแย่แล้ว สวยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วไปตรงมือมันพอดีเลยนะ นี่ปะ skill ตรง skill ตัน อ้าวแย่แล้ว
หายแล้ว
กูตันแล้ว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  เฮ้ยส่งมาพี่ได้พี่มี Kaiser Impact พี่ Kaiser Impact น้อง อ้าวแย่แล้วเย้ยสุดท้ายก็กระเด็นดีนะเฮ้ย Kaiser Impact โอ้ยมึงกินอะไรเข้าไปไอ้โคตรดื่มเลยไอ้บอลบอลวะ เนยสังงีนะเนยสังงีนะ สวย พี่มีวอลเล่ เฮ้ยอีกคนนิดนึงน้องขออีกนิดนึง ฮึบ กว่ากูจะเข้าไอ้เหี้ยกูจะบ้าไอ้สัตว์เอ้ยกว่าจะเข้าแม่ง
ที่สุดไอ้เหี้ย ไอ้ กูนิดเจอทีแม่
โอ้โหกว่าจะจบแม่งยื้อชิบหาย
โคตรเหนื่อย
โอเคผมในคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะในสำหรับแบบของ Blue Lock นั่นเองนะครับก็นั่นแหละอย่างที่มึงเห็นนะแม่ง bug ไปแล้ว emote กูแม่ง bug กันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผมก็หากใครชอบก็อย่ากด subscribe ไปกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะส่วนในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมมาเอ้ยเป็นเอเลี่ยนเหรอ
ไอ้เหี้ยแขนกูหักไปข้างเลยไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งยืนเลย <laughs> โอเคผมไปเจอใหม่ในคลิปหน้าผมในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไปเจอใหม่ครับบ๊ายบาย